สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับพี่น้องครับผม มื้อนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องมา เบิ่งน้ำเบิ่งกระเจ้ายกสะดุ้งครับพี่น้องครับยกยอครับผม ดูน้ำก็ไหลไม่แห้งครับผม เป็นตาย่านครับพี่น้องครับผม ไหลแห้งอีหลี เดี๋ยวพาพี่น้องไป เบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับพี่น้องครับอยู่นี่ก็อยู่อำเภอบ้านหนองนาคำครับผมจังหวัดขอนแก่นตำบลบางโคกครับผม เนาะ พาพี่น้องไปชมเบิ่งกันครับผม ว่าเขาเจ้าสิได้ปลาหลายบ่เนาะครับผม น้ำท่วม เบิ่งครับผมพี่น้อง ได้บ่ครับยาย
ฮะ บ่ปลาบ่ถูกเนี่ยนี่
โอ้ตัวใหญ่เลยปลาตะเพียนวะนี่ <coughs> ปลาตะเพียนใหญ่ครับผม
เออ อาจจะเพี้ยนก็ได้
<laughs> มือทางนั้นครับผมทางนั้น บืด ว่าถือคนใด เอายกครับวันนี้
มันไม่ถูก
สองสาม ว้าตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
สะดุ้งสองหาป่ะครับนี่
ที่สาม
3 เส้น น้ำลดลงตัวนี้เนาะ มือวาดทรงแห้งอยู่
นี่น้ำมันบก
ครับ มือทางพุ่นครับผมทางพุ่น โอ้ทางพุ่นสองครับ <laughs> ทางพุ่นสอง
เพิ่นว่าเพิ่นเมียบ้านเลยถือ
ย่านเมียบ้านบ่เลยถึก
นั่นเมียบ้าน
<laughs> ย่านเมียบ้านถึกเลย
เมียบ้าน โอ้ยดอก ไปแล้ว
เอาครับมาแล้วละบ้านนี่
ไปแล้วแม่ ยังบ่ไปเบิดแล้ว ยัง
โอ้เลียนไก่ เอาครับเบิ่งทางพุ่นบัดนี้
อะไรปะ
เอาเบิ่งทางนั้นด้วยบัดนี้เอา โอ้มาแล้วทางมันมาแล้วโอ้สองพุ่นละบาทเนี่ย
ย่านเมียบ้าน
<laughs> ย่านเมียบ้านน่ะ
ได้เมียดอกฝันเอาเจ้า
<laughs>
ได้แล้วก็จ้อย
ไม่ได้กลับดอกบ้านถืออยู่ <laughs>
น้อยเมียบ้านเนาะ
<laughs> เอาอีกครับเอาอีก ถือวนอยู่นี่ <laughs> รอบดีเปล่า พัดมาอีกแล้วน้ำพัดมาอีกแล้วท่านว่า <laughs> เอาครับบัดนี้
โอ้ยยังค่อยถือเนี่ย
บ่มาเลยรอบนี้
ใครถือก็ถือก้นกัน
ครับ
ถือที่บาทใช้เยอะ ถ้าเงิน
อยู่ไสครับ
ลงวัด
โอ้ปลาใหญ่ถือดังพุ่นล่ะ
ตามฟังนี่ลงวัดเลย
โอ้ติดเด้บัดนี้
ขาใหม่ ไงถือ
มาห่างเลยบัดนี้
นะ
เอาทางนั้น โอ้เงียบ <laughs> อ่ะลุ้นทางนี้ครับผมลุ้นทางนี้ มาบ่บัดนี้รอบนี้มาบ่นี่ บ่มา <laughs> โอ้น้ำไหลแห้งครับผมน้ำ มาแห้งเป็นตาย้าน ครับทางพุ่นก็จะเป็นป้อมด่างครับพี่น้องครับผม นี่ครับป้อมด่างปลาใหญ่ถือด่างอยู่เพิ่นยังบ่ทันได้มาเอาครับผม ทางนั้น
มาเป็นช่วงเนาะ
ทางนี้ก็น้ำท่วมทางครับพี่น้องครับผม
นั่งรถมาหานอน
น้ำมันล้นออกมาครับผม ออก พองมา ท่วมทางครับผม อ่ะลุ้นครับ รอบนี้มาจากตัวบ่ ยังบ่มาครับผม ปลาตื่นกล้องเลยว่าเขา
หยัง
โอ้มาแล้วทางพุ่น
เอากล้องแล้วตัวนั้น
<laughs> ครับ วันละตัวสองตัวครับ เอามาบ่บัดนี้รอบนี้
บ่ถือหลายกับเมีย มันถือมันแซ่บแล้ว
<laughs> ทางนั้นก็มิดโดดข้ามแล้ว <laughs> โดดข้ามก่อน
นี่มีบ่ทางนี้มีบ่
เอา ทางนี้มาทางนี้
แล้ว
<laughs> โดดเร็วๆมาทางนี้
ตัวถึงพ่อ
เดี๋ยวปลาตะเพียนไงครับผม
เดียตัวเดีย
ลุ้นไปนำกันครับผมพี่น้องครับผม ลุ้นม่วนๆครับพี่น้องครับ เอาทางคุณมานี่ ก็พอได้อยู่ได้กินครับผม พอแล้วแรงครับพี่น้องครับ เอา นี่ครับผม
ของหลายนี่แต่ เพื่อนนี่เหรอ
ปลามาห่างๆครับผม มื้อวานเพิ่นยังว่าถืกดีครับพี่น้องครับผม มื้อวาน เอา ทางคนกับฟ้าวครับ เอา พร้อมกันครับบัดนี้
โอ้ยของ
ผู้ใดสิมาด้วยกัน
ขาดเบิดสะดุ้ง
<laughs> อ้าว มาแล้วครับ ปลากระเดิด <laughs>
ขาดแม่โง่เลยแม่แข็ง เออ เอาเสียงเขาบอกว่าตัวมันก็ยังขาด ขาดรถคือถูกไหม แต่ว่าช่วงนี้มันก็
เอาโยกครับบัดนี้ โอ้ มาบ่บัดนี้
ของเนาะ
โอ้ โดนๆมาเที่ยเนาะ
ขาดแล้วเหรอ